เวลาทำนะคะอันดับแรกเลย เตรียมอ่างสเตนเลสมาก่อนนะคะหนึ่งใบ เสร็จแล้วกล้วยนะคะ กล้วยบดนะคะ กล้วยบดเราใช้สองถ้วยนะคะ กล้วยบดสองถ้วย ถ้าใครไม่มีถ้วยตวงก็กะเอาประมาณอ่าหกลูกนะคะหกลูก ถ้าถ้านับเป็นลูกก็คือหกลูก แต่ถ้านับเป็นถ้วยตวงก็สองถ้วยตวงนะคะ ต่อไปนมนะคะ นมเราใช้เจ็ดหนึ่งส่วนสี่ อ่านมเจ็ดหนึ่งส่วนสี่ถ้วย ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่เราใช้ไข่ไก่หนึ่งฟอง
ต่อไปนะคะใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ อยู่ที่กล้วยด้วยนะคะ นี่เราใส่ไปหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะ ถ้ากล้วยไม่งอมก็สองถ้วย
ต่อไปเกลือนะคะ เกลือเศษหนึ่งส่วนสองช้อนชา น้ำมันพืช น้ำมันพืชนี่สามช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืชสามช้อนโต๊ะ ต่อไปนะคะ ยีสต์ ยีสต์ผงแห้งนะคะ ยีสต์ผงแห้งใส่ไปหนึ่งช้อน ต่อไปเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ส่วนผสมกวนให้เข้ากันเลย โดยเฉพาะยีสต์นะคะ กวนให้ยีสต์มันแตก กวนให้ยีสต์แตกตัวนะคะ ยีสต์จะได้ทำปฏิกิริยา บางคนสงสัยนะคะ ว่าจะทำขนมอะไร เรายังไม่เฉลยนะคะ ต้องให้ดูต่อไปก่อนแล้วท่านผู้ชมจะหายสงสัยว่านี่เราจะทำขนมอะไร เค้กก็ไม่ใช่ ให้ติดตามนะคะ สงสัยดูต่อไปเลยนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นขนมอะไร หน้าตาจะเป็นยังไง น่าทานหรือเปล่านะคะ
หลังจากส่วนผสมเราเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใส่แป้ง แป้งนี้เราใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ค่อยๆใส่ไป อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่กล้วย ถ้ากล้วยเราเหลวเกินไปนะคะ ก็ใช้ประมาณสามถ้วยครึ่ง แต่ถ้าเกิดว่ากล้วยเราไม่เหลวก็ใช้แค่สามถ้วยนะคะ แป้งสาลี แต่เวลาใส่เราไม่ได้ใส่ทีเดียวนะคะ ค่อยๆใส่ค่อยๆคนนะคะ
อันนี้ส่วนที่เหลือใส่หมดเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็ใส่แป้งจนหมดแล้วนะคะ พอแป้งเราหมดแล้วเราก็นวด เวลานวดนะคะ ถ้าเกิดว่าแห้งขนาดนี้แล้ว ถ้าเวลานวดมันติดมือ อาจจะใช้น้ำมันนะคะ หรือไม่ก็เนยก็ได้ เนยละลายก็ได้ทามือเล็กน้อยนะคะ เราก็นวด จะได้ไม่ติดมือมากนะคะ พอเสร็จแล้วก็ใช้ไม้พายนะคะ อ่า ตะล่อมตะล่อมข้างๆกะละมังให้หมดเลยนะคะ ค่อยๆทำ อ่า นะคะ บางคนถามว่าทำไมนวดแล้วมันติดมือ ถ้านวดเนียนขนาดนี้แล้ว ถ้ากลัวติดมือก็อย่างที่เราบอกนะคะ ใช้น้ำมันหรือว่าเนยนะคะ ทาที่ฝ่ามือนิดนึง จะได้ไม่ติดแบบนี้ แต่แล้วเราก็หมักเอาไว้นะคะ หมักเอาไว้หนึ่งชั่วโมง เวลาหมักนะคะ เราต้องหาอะไรมาคลุมนะคะ อาจจะเป็นถุงพลาสติกก็ได้ มัดปากให้แน่น หรืออาจจะมีอุปกรณ์ แต่เราใช้ฝาหม้อนะคะ ใช้ฝาหม้อปิดเอาไว้ หมักไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงเรามาดูกัน อันนี้พอครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็เปิดดู ขึ้นนะคะ ขึ้นฟูเต็มกระมังเลยนะคะ หลังจากขึ้นฟูเต็มกระมังแบบนี้แล้ว เราก็เอามานวดใหม่นะคะ เอามานวดใหม่ เวลานวดเราก็เทลงกับพื้น พื้นเราก็เช็ดให้สะอาดนะคะ แต่แล้วเราก็เอาแป้งโรยๆก่อน การที่ไม่ให้ขนมมันติดพื้นโต๊ะนะคะ ถ้าเราไม่โรยแป้งมันจะติดพื้นโต๊ะ นะคะ เราก็เอาแป้งโรยนะคะ แล้วเราก็เท เทส่วนผสมที่ขึ้นฟูเมื่อสักครู่นี้ในกระมังนะคะ เอาออกมานวด อาจจะเทยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันติดเราต้องตะล่อมก่อนนะคะ ตะล่อมหรือว่าขูด ขูดนั่นเองนะคะ เราก็เทลงมา เสร็จแล้วเราก็นวด นวดไล่อากาศนะคะ เมื่อสักครู่นี้มันขึ้นฟูพองใช่ไหมคะ อากาศมันอยู่ด้านใน ตอนนี้เราก็นวดนะคะ นวดไล่ฟองอากาศให้ออกอีกรอบนึงนะคะ จากขนมที่ฟูๆเมื่อสักครู่นี้ แป้งที่ฟูๆเมื่อสักครู่นี้ มันก็จะยุบนะคะ ถ้ามันติดมือนะคะ ให้ใช้เนยหรือว่าน้ำมันพืชนะคะ ทามือนะคะ เราก็นวดไล่อากาศ เขาเรียกว่านวดไล่อากาศนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาปั้นกัน
นี่เราปั้นนะคะ ปั้นลักษณะคล้ายๆลูกกล้วยนะคะ เสร็จแล้วปั้นเสร็จแล้วเราก็เอามาวางในถาด ถาดของเรานี่จะโรยแป้งเอาไว้นะคะ เราก็วางในถาด ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราให้ขึ้นอีกพักหนึ่งแล้วเราก็เอาไปไปทอด นี่ทำเป็นลักษณะเป็นจุกกล้วยนะคะ ถ้าเป็นจุกกล้วย นี่ทำเป็นก้นกล้วยนะคะ ลูกกล้วย อันนี้สองลูกแล้วนะคะ นอกจากเราทำอย่างนั้นเสร็จแล้ว เราจะเอาไปใส่อบเหมือนเหมือนขนมปังนะคะทำอบเหมือนขนมปัง แล้วก็ทาเนยนะคะ ทาเนยที่ก้นหม้อ ถ้าไม่มีเนยก็น้ำมันก็ได้นะคะ ทาเนย ทาเนยเสร็จแล้วเราก็เอามาใส่ในหม้อนี้ เอาไปอบอีกทีหนึ่ง ทำเป็นขนมปังก็ได้ ทำเป็นโดนัทก็ได้ สูตรนี้ทำได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ใครอยากทำเป็นขนมปังก็เอามาอบใครทำแบบอยากเป็นโดนัทก็เอาไปทอด
ก่อนที่เราจะอบนะคะ เราก็เอาเนยนะคะ เนยที่ละลายแล้วมาทาด้านบน เพื่อที่ให้ขนมของหน้าขนมของเรานั้นนุ่มชุ่มชื้นนะคะ หน้าขนมจะได้อ่อนนุ่ม แต่ถ้าใครต้องการให้หน้าขนมเหลืองนะคะ เราก็ใช้ไข่ ไข่หนึ่งฟองตี ตีไข่ให้แตกแล้วเอาไข่มาทานะคะ แต่นี้เรา เราไม่ต้องการให้หน้าข้างบนเหลืองนะคะ เราจะใช้เนยทาข้างบนให้นุ่มๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ของเราก็พร้อมทอดแล้วนะคะ ทิ้งไว้นานก็ขึ้น แต่ก่อนที่ทอดเราก็ เราก็เอาที่อบมาอบก่อนนะคะ ใส่หม้ออบทิ้งไว้ เพราะอันนี้เราไม่ต้องทำอะไร ใส่หม้ออบทิ้งไว้แล้ว มันก็เครื่องก็อบของมันไปเลยนะคะ นี่เราก็กดตุ่มอบนะคะ อันนี้กดตุ่มอบใช้เวลา สี่สิบ นาที เดี๋ยวพอครบ สี่สิบ นาทีเราก็มาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาขนมจะเป็นยังไง หลัง หลังจากเราตั้งเตาอบเรียบร้อยแล้วเราก็มาทอดนะคะ ตั้งกระทะทอดในส่วนที่ปั้นเป็นลักษณะรูปกล้วยแบบนี้นะคะ เราก็ทอดทอดไฟอ่อนๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ นอกจากมีรูปลักษณะแบบนี้แล้วเรายังมีรูปกล้วยดีๆอีกนะคะ อย่ารีบปิดอย่ารีบปิดหน้าจอไปไหนนะคะ ดูต่อนะคะ เรายังมีวิธีการทำอีกหนึ่งวิธี วิธีที่สามของเรานะคะ ขนมที่เราปั้นเป็นรูปกล้วยวางไว้เมื่อสักครู่นี้ วิธีที่สามของเรานะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปทอดนะคะ เราจะตัดตัดแบ่งออกเป็นห้าส่วนนะคะ ลักษณะคล้ายๆให้ลักษณะคล้ายๆเป็นรูปกล้วยนะคะ เราจะตัดออกเป็นห้าส่วนเท่าๆกันนะคะ ตัดเฉียงๆนะคะอ่าตัดออกมาเป็นห้าส่วนทำลักษณะทำแบบหวีกล้วยนะคะทำลักษณะแบบหวีกล้วย แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปทอดนะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ หลังจากเราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดใส่จานนะคะ มีทั้งลูกกลมๆ แล้วก็มีทั้งรูปลักษณะรูปหวีกล้วย เสร็จแล้วเราก็ทานร้อนๆนะคะ อร่อยน่าดูเลย หลังจากที่เราทำในส่วนที่ทอดเสร็จแล้ว ต่อไปเราก็มาดูในส่วนที่เรากำลังอบอยู่บ้าง ตอนนี้เราตั้งเวลาไว้สี่สิบใช่ไหมคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสิบเอ็ดนาทีนะคะ วิธีอบนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความไม่ชอบน้ำมัน ก็คือไม่ชอบความอ้วน ถ้าเราไม่ชอบอ้วนนะคะ เราก็เอามาอบ ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะคะ เวลาอบนะคะ น้ำมันมันจะไม่ไม่เข้าไปในเนื้อขนม เหมาะสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ อันนี้เรามีวิธีการทำหลากหลายวิธีให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะคะ ดูคลิปนี้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ รับรองว่าคุ้ม มีวิธีการทำตั้งสามวิธีนะคะ ตอนนี้ครบแล้วนะคะ สี่สิบ นาทีนะคะ ไฟตัดอัตโนมัติแล้ว หลังจากขนมสุกแล้วเราก็นำขนมออกมานะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างไร เห็นไหมคะ ฟูนุ่ม สีออกสีเหลือง เอ้ย สีออกสีขาวนะคะ เราจะไม่ออกสีเหลือง เพราะว่าเราไม่เอาไข่ทาด้านบน เราใช้เนยนะคะ ใช้เนยทานะคะ เราไม่เอาไข่ ถ้าเอาไข่ทาข้างบนก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนขนมปัง แต่นี้เราใช้เนยทานะคะ เราให้หน้าขนมมันนุ่มฉ่ำนะคะแต่แล้วเราก็เอาขนมออก ส่วนด้านก้นก็จะเหลืองเหมือนขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราจะคว่ำด้านก้นให้ท่านผู้ชมดูนะคะ หลังจากโชว์ด้านหน้าไปแล้ว เดี๋ยวเรามาโชว์ด้านก้นบ้างนะคะ นี่คือลักษณะด้านก้นจะแยกออกเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ เวลาทาน ทานกับกาแฟหรือทานกับเปล่าๆร้อนๆ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบทาน ทานลักษณะแบบไหน เด็กๆก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดี อันนี้เราฉีกให้ดูเลยนะคะ ฉีกดูเนื้อขนมนุ่มๆนะคะ ฉีกให้ดูด้านในว่าเนื้อขนมของเรานั้น นุ่มฟู นิ่มนะคะ นิ่ม นี่ให้ดูใกล้ๆนะคะ หอมนุ่มแล้วก็นิ่ม หลังจากดูคลิปของเราแล้วนะคะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้มีวิธีการทำตั้งสามแบบสามวิธี แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกทำแบบวิธีไหน อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบวิธีการทำของเรา หรือชอบวิธีการนำเสนอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือกดแชร์ส่งต่อๆกันนะจ๊ะ เพื่อที่ทุกคนจะได้ทำขนมแบบของเราไปพร้อมๆกัน พบกันในคลิปต่อไปจ้า